สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ UP2GU Channel ทุกท่านนะครับมาพบกับผมต้องนะครับเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมาที่คู่วันเสาร์กันก่อนเลยนะครับผมจะเลือกมา 4 คู่แล้วกันสำหรับทีมใหญ่นะครับคู่แรกไปเริ่ม 18:30 น.นะครับที่วิคาเรตโรชนะครับวัตฟอร์ดจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าเกมนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้ครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับเปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นคาร์เลโอ รานิเอรี่นะครับแต่ว่าขาดผู้เล่นมีบาดเจ็บหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เอโตโบนะครับฟรานซิสโกซิโรต้านะครับคริสเตียนกาบาเซเล่รวมถึงนิโคลัสเอ็นคูลูนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงต้องเช็คความฟิตของทางด้านโจชัวคิงด้วยนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้มาทางด้านของดานิเอลี่ไม่น่าจะปรับอะไรเยอะนะครับเกมนี้น่าจะจัดผู้เล่นชุดเดิมๆไปก่อนนะครับก็จะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 3ประตูเป็นเบนฟอสเตอร์นะครับดาวรับเมกิโกฟิเมเนียนะครับเค้กแคทคาร์ดนะครับวิลเลียมตุสอีกองนะครับแดนนี่โรสส่วนด้านกลางก็จะมีมุซาซิโซโก้นะครับเล่นร่วมกับทางด้านของยูไรคุชกานะครับตัวรุกก็จะมีทางด้านของเดนิสนะครับรวมถึงทอมเคเบอรี่และก็ทางด้านอิสมาลาซาส่วนหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นเปโดรนะครับก็ถือว่าสภาพทีมดีที่สุดของวัตฟอร์ดแล้วนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ก็แน่นอนยังไม่มีฮาวิเอเลียตนะครับเกิร์ติสโจนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับรวมถึงดีบอกโอริกี้ด้วยนะครับที่ยังไม่ฟิตส่วนคนอื่นๆอย่างเทรนต์ เตียโก้และก็ดิโกจอต้าเนี่ยลุ้นเช็คฟิตแล้วกันนะครับส่วนผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์แล้วก็กองกลางตัวรับอย่างฟาบินโญนะครับไปเกมทีมชาติมาน่าจะฟิตไม่ทันเกมนี้แต่ล่าสุดอะพวกนี้นะกลับถึงอังกฤษทั้งหมดแล้วนะครับเกมนี้นะครับก็น่าจะมีการ rotation นิดหน่อยสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของเคเลเฮอร์ก่อนนะครับที่จะลงเล่นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปอลิซงนะครับอาจจะไม่ฟิตส่วนแนวรับนะครับลุ้นว่าทางด้านของเทรนต์นะครับจะกลับมาลงทำการได้หรือไม่แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับเกมนี้ส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับส่วนคู่เซนเตอร์นี่อาจจะพักฟันไดนะครับและใช้โจโกเมสกับโจเอลมาติปนะครับในขณะที่แดนกลางนะครับวันนี้จะเป็นโจแดนเฮนเดอร์สันนะครับเจมส์มิลเนอร์นะครับรวมถึงนาบีเกต้าที่เล่นร่วมกันไปก่อนนะครับส่วนตัวรุกด้านบนนะครับอยู่กันครบเลยครับซาดิโอมาเน่นะครับโมเมดซาร่าแล้วก็โรเบโตฟิร์มิโนที่ไม่ได้ไปทีมชาตินะครับฟิตพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับเจอกันเนี่ยผมว่า ส่วนใหญ่ต้องเรียกว่าเป็นทีของลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าอาจจะมีบางนัดที่อาจจะสะดุดบ้างลิเวอร์พูลครับในการเจอวัตฟอร์ดแต่ 14 นัดที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลชนะได้ 10 นัดวัตฟอร์ดชนะแค่3นะครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแน่นอนนะครับการเจอกันล่าสุดเนี่ยก็ต้องเป็นปีที่แล้วนะเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยเล่นในบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับก็ต้องเรียกว่า เรียกว่าเจ็บใจทีเดียวครับสำหรับเกมนั้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับแต่นอกนั้นที่เจอมาหลังๆนะครับลิเวอร์พูลยิงถล่มทลายครับเกมนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับแม้ว่าจะมีผู้เล่นตัวสำรองลงมาสลับผลัดเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงบ้างแต่ว่าด้วยเกมรุกที่เฉียบขาดกว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับน่าจะชนะทางด้านวัตฟอร์ดไปได้แบบสบายนะครับ3-0เลยนะครับเอาละครับทีนี้เราข้ามไปดูในคู่เวลา 3 ทุ่มตรงกันหน่อยดีกว่านะครับก็เป็นคู่ที่น่าสนใจเป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ เปิดรัง King Power Stadium นะครับพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสภาพทีมมีปัญหาเรื่องแนวรับเหมือนกันเลยนะครับไปดูความพร้อมของเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับเบรนแดน ร็อดเจอร์เกมนี้จะไม่มีเวลลี่โฟฟาน่าเจมส์จัสตินและก็ทางด้านวิลเฟรดเอ็นดีดีที่มีการบาดเจ็บนะครับรวมถึงต้องเช็คความฟิตของจอห์นนี่อีแวนส์และก็ทางด้านของยานิกเวสเตการ์ดนะครับแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับโรเจอร์น่าจะปรับมาแล้วนะครับสำหรับตัวเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแนวรับมีริคาโดเปเรรานะครับมีทางด้านของจอห์นนี่อีแวนส์คากาโซยุนชูนะครับแบ็กซ้ายเป็นไรอันเบอร์ทานนะครับส่วนด้านกลางจะเป็นยูริเตเลมันส์กับทางด้านแฮมซาชาวดรีนะครับตัวรุกด้านซ้ายเป็นฮาวิบานส์ครับด้านขวาจะใช้อเดเวล่าลุกมันตัวจี๊ดเลยนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นคู่หน้านะครับจะเป็นจิมมี่วาร์ดี้นะครับคู่กับทางด้านเคชิอิเคนาโชนะครับก็ถือว่าชุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้นะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้ต้องบอกว่าแนวรับยั่วพอสมควรนะครับเพราะว่าทางด้านราฟาเอลวารานเนี่ยมีการบาดเจ็บจากเกมทีมชาตินะครับมาคาแรชฟอร์ดครับกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ต้องลุ้นว่าจะกลับไปสู่ทีมหรือเปล่ารวมถึงทางด้านเฟร็ดนะครับและก็ทางด้านของเอดิสันคาวานี่ที่เดินทางกลับมาจากการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับน่าจะยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องลุ้นนะครับเช็คฟิตอามัดเดียโลแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับโดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เข้าในสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ 4-2-3-1 เนี่ยก็จะมีดาบิดเดคีอาร์นะครับแนวรับก็จะมีแอรอนวานบิสซาก้านะครับมีวิกตอร์ลิเลิฟอิริกบายี่นะครับรวมถึงลุคชอนะครับในขณะที่แดนกลางป็อกบาจะถอยไปยืนคู่กับทางด้านเฟร็ดนะครับตัวรุกจะมีเมสันกรีนวูดนะครับมีเจดอนซานโชนะครับมีทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็กองหน้าตัวเป้าแน่นอนครับยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย30 นัดแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าชัดเจนนะครับเอาชนะไปได้ถึง 19 นะครับเสมอกัน 8 และเลสเตอร์ชนะแค่ 3 นะครับก็ถือว่า สถิติแมนยูไนเต็ดค่อนข้างจะดีกว่าโดยนัดล่าสุดเจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วง เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์เนี่ยบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกสถิติโดยรวมแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าโดยเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เล่นอึดอัดทั้งคู่เพราะว่าเลสเตอร์อยู่สถานการณ์ที่พวกเขาก็ถูกบังคับเหมือนกันว่าจะแพ้อีกไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของทีมไม่ค่อยดีในฤดูกาลนี้การเริ่มต้นมาของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับในขณะที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชาก็รู้นะครับว่า 10 นัดต่อจากนี้นะครับเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับเขานะครับจะอยู่หรือจะไปจะมีตำแหน่งยาวนานแค่ไหนก็วัดตรงนี้นะครับดังนั้นเกมเจอกับเลสเตอร์น่าจะเน้นเป็นพิเศษครับซึ่งคู่นี้ที่บอกว่าเล่นกันเน้นนะครับดังนั้นสกอร์มันน่าจะออกมาไม่ขาดนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ศักยภาพนักเตะโดยรวมโดยเฉพาะเกมรุกดีกว่านะครับน่าจะบุกมาเบียดชนะไปได้นะครับ2-1ที่รัง King Power Stadium นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งในเวลาเดียวกันนะครับ 3 ทุ่มนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมแชมป์เก่านะครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมนี้นะครับจะเปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์นะครับซึ่งซิตี้เนี่ยดูจากปัญหาผู้เล่นก็อาจเจ็บหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มีแค่เฟร์รานตอเรสซึ่งรายงานล่าสุดนะครับเห็นบอกเจ็บเท้าน่าจะพักถึง 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามนะครับ นอกนั้นครับผู้เล่นอย่างเอเรียซันนะครับกาเบรียลเคซุสที่ไปเล่นที่ทีมชาติบราซิลเนี่ยอย่างที่บอกครับกลับมาอาจจะยังไม่พร้อมนะครับก็ถือว่านอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดไม่มีปัญหาเลยนะครับน่าจะมาจัดเต็มเลยครับในระบบ 4-3-3 ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเสาตูเป็นซักเซเฟนนะครับแนวรับมีไควอลเกอร์นะครับมีโรบินดิอาสเอเบริกลาปอสนะครับมีเจ้ากันเซโลนะครับส่วนในกลางมีโรดี้นะครับมีเควินเดบรอยเบร์นาโดซิวานะครับแล้วก็ตัวรุกจะเป็นฟิลโฟเดนริยาดมาเรสแล้วก็แจ็คกีลิชก็ถือว่าใครลงหน้าเสือตรงไหนนะครับซิตี้น่ากลัวกว่าทั้งหมดนะครับในขณะที่เบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่เกมนี้จะไม่มีเดลสตีเฟนกับเบนมีนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วนในด้านแม็กเวลส์คอนเน่ครับกับทางด้านมาเตวีด้านะครับโจฮันกุมุนซันแล้วก็ชาลีเทเลอร์พวกนี้เช็คฟิตทั้งหมดนะครับโดย11ผู้เล่นตัวจริงที่เข้ามาลงสนามของเบอร์ลี่นะครับก็น่าจะมาระบบ 4-4-2 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับแนวรับมีแมทธิวลาวตันนะครับมีเจมส์ทาคอฟสกี้มีทางด้านของคอลลินนะครับมีเอริกปีเตอร์นะครับด้านกลางมีแอชลีย์เวสต์วูดจอร์จบราวน์ฮิลนะครับมีทางด้านดไวแม็กนิลแล้วก็แม็กซ์เวลล์คอเน่นะครับส่วนคู่หน้านะครับน่าจะเป็นมาเทสวีด้ากับคริสวูดนะครับ คู่นี้นะครับเอาสถิติมาเจอกันก่อนละกัน 14 นัดที่ผ่านมาในการเจอในพรีเมียร์ลีกนะครับซิตี้ชนะได้ 10 นะครับแล้วก็เสมอกัน 3 ครั้งนะครับแล้วก็เบอร์ลี่ชนะได้เพียงครั้งเดียว โดยการเล่นในบ้านนะครับของซิตี้เนี่ยเอาชนะได้ 5 ครั้งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะมีผลงานที่ดีกว่าชัดเจนนะครับและเกมนี้ผู้เล่นค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้วยนะครับแล้วบวกกับทางด้านเบอร์ลี่เองก็สถานการณ์ก้ำๆกึ่งๆนะครับก็ไม่ได้เล่นดีไม่ได้เล่นแย่นะครับแต่ว่าการมาเยือนแมนซิตี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับจะเป็นแมนซิตี้ที่เดินหน้าบุกอย่างหนักนะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจมาเรื่อยๆนะครับเพื่อกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับการจี้จ่าฝูงนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ซิตี้น่าจะยิงถล่มนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีซิตี้ช่วงสะดุดกันบ้างแต่นัดนี้ไม่น่าพลาดนะครับซิตี้ถล่มเบอร์ลี่ได้ครับ3-0นะครับเอาละครับไปปิดท้ายที่คู่ดึกนะครับคู่นี้ต้องถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไกลๆนะครับเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเชลซีนะครับเกมนี้เนี่ยทางด้านเจ้าถิ่นจะไม่มีจอร์ดดาซิวานะครับแมตต์เบคโซเรนเซนและก็แชนดอนบาบซิเต้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับแต่ว่าคนอื่นโทมัสแฟรงค์นะครับพร้อมจับลงสนามในการเจอกับเชลซีทั้งหมดนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็มีคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับปอนตุสยานเซนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอีธานพินนอกนะครับส่วนด้านกลางเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคริสเตียนนอร์การ์ดครับวิตาลียาเนลนะครับแล้วก็จะมีออนเยก้านะครับทางซ้ายก็จะเป็นอองรีนะครับทางขวาก็เป็นเซกิคันยอสนะครับคู่หน้าก็จะเป็นไบรอันเอ็มบิโมนะครับคู่กับอีวานโทนี่คู่นี้น่ากลัวเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็ตามนะครับในขณะที่เชลซีนะครับเกมนี้จะไม่มีคริสเตียนโพลิซิชและก็อันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่มีการบาดเจ็บกลับมานะครับจากเกมทีมชาติรวมถึงต้องเช็คฟิตเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่เพิ่งกลับมาซ้อมได้กับทีมในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็จะน่าจะมีโรเมลู ลูกากูที่เช็คฟิตน่าจะผ่านนะครับส่วนติอาโกซิวาน่าจะกลับมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมกับเกมนี้นะครับดังนั้นโทมัสทูเคิลต้อง rotation ผู้เล่นพอสมควรนะครับเกมนี้นะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับแนวรับมีเซซ่าแอสตริกเวต้านะครับมีทางด้านของ ทางด้านแอนเดรคริสเตนเซนนะครับแล้วก็เทเวอร์เชโลบานะครับส่วนแดนกลางจะเป็นทางด้านของมาโจโควาซิสกับทางด้านจอร์จินโยไปก่อนนะครับวิงขวาเป็นริชเจมส์นะครับหายเจ็บกลับมาครับวิงซ้ายเป็นทางด้านของเบนชิเวลนะครับส่วนตัวรุกนะครับก็น่าจะเป็นทางด้านเมสันเมาส์กับติโมแวร์เนอร์ที่ฟอร์มกำลังดีแฮร์เวิร์ดอาจจะได้พักก่อนนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโรเมลูลูกากูแน่นอนนะครับก็ถือว่าเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ทั้งคู่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าฟุตบอลถ้วยที่ผ่านมาเคยเจอกัน3นัดเนี่ย บ้านเชลซีเนี่ยเคยเล่นกัน2นัดใน FA คัพเนี่ยเชลซีชนะได้ 4-0 ทั้ง2นัดเลยนะครับส่วน1นัดที่แข่งขันกันในบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เสมอกัน 2-2 ก็เรียกว่าสถิติในบ้านในการเชียร์เชลซีถ้านับเฉพาะถึงตรงนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดผลงานดีนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงนะครับณปัจจุบันนะครับอันดับในลีกถือว่าสูสีนะครับแม้ว่าเชลซีจะเป็นจ่าฝูงอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก็อยู่อันดับ7ของตารางนะครับในฐานะน้องใหม่ถือว่าผลงานในบ้านค่อนข้างจะเอกอุนะครับโดยการเจอกับทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการชนะอาร์เซนอลนะครับ2-0หรือว่าเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าผลงานดีซึ่งเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของเชลซีแน่นอนนะครับซึ่งแม้ว่าเกมนี้นะครับโดยรวมผมเชื่อว่าลูกเกมจะเป็นเชลซีที่ครองบอลได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทางด้านเจ้าถิ่นก็มีทีเด็ดในการเปิดเกมรุกแล้วก็ในจังหวะสุดท้ายหรือแดนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็พอจะมีทีเด็ดอยู่นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเอาตรงนะครับแม้ว่าจะเชลซีจะเหนือกว่าแต่ผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดมีดีนะครับปีนี้จะเป็นน้องใหม่ที่น่าจับตามองนะครับซึ่งทุกปีมันจะมีแบบนี้แหละครับซึ่งปีนี้จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมนี้นะครับผมเชื่อด้วยว่าศักดิ์ศรีความเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าจะเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่สามารถยันเสมอเชลซีได้ในเกมนี้นะครับก็เสมอกันไปครับ1-1นะครับส่วนคู่อื่นๆนะครับที่ผมจะฟันธงให้เผื่อวันนี้ละกันนะครับก็จะมีทางด้านวิลล่าเจอกับวูฟนะครับเกมนี้ผมเชื่อวิลล่าดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะวูฟไปได้นะครับ1-0นะครับขณะที่นอริชกับไบรตันครับเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าไบรตันยังคงฟอร์มดีกว่านะครับแล้วก็นอริชเองยังหาจุดลงตัวไม่ได้ดังนั้นน่าจะเป็นไบรตันที่บุกมาชนะได้นะครับ1-0นะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันกับลีดส์คู่นี้ก็ถือว่าสถานการณ์นะครับเจ้าถิ่นกดดันกว่าโดยเฉพาะกุนซืออย่างราฟ ฮาเซนฮุตเทิลนะครับเจอกับลีดส์เกมนี้ขาดตัวหลักนะครับน่าจะดีที่สุดครับด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับด้วยการเสมอกันไป1-1นะครับ คือทั้งหมดในการฟันธงในวันเสาร์วันนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวจะเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันอาทิตย์เราจะมาฟันธงเหมือนเดิมกับผมต้องนะครับเรากลับมาเจอกันครับ